泰国也有吗
Uh, thank you.
You cute too.
可爱
เขาบอกคุณน่ารักอ่ะ
Yeah, you cute too. I want to copy your egg dog.
หลบครับอะ อ่าโอเค
อ่า
Can I copy?
Yeah, yeah, yeah.
Yeah, copy.
Yeah, you can.
Oh, I can.
You can clone now.
Oh,
Why?
how, how, how egg dog.
So cute.
Oh,
How
How
how how how เอ่อชื่อวัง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 
how how how
oh,
อืมค่ะชื่อวังวังอืมอืม
how,
how
how how
wow, wow, so cute.
เอ๊ะ
บากา
ปากา
บากา
バカ。
บากา บากา
ปากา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 
笨蛋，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 八嘎，笨蛋
ตึงตันอ่าตึงตันปากาโอเคจะโต
，You are 笨蛋，
อ่าไม่ อ่า 真蛋じゃないよ。
你是笨蛋。
อืม
<laughs>
No no no.
私笨蛋じゃない。
ああなた、あなたは笨蛋。
哦，笨蛋じゃない，笨蛋じゃない。
笨蛋じゃない。ないないやや。
อืม
呀。
<laughs>
<laughs>
อืม
I'm じゃない。
ปากกา
บากา
呀。
How
ไอ้ของไอ้ของที่ลื้อขี่อยู่อะชื่ออะไรหรอ
How
เราเราขอขี่ด้วยอีกคนได้ไหมอ่ะ เราก็อยากขี่เหมือนกัน
คุณตำรวจทราบเราไม่ต้องเปลี่ยนนะ
How How
ทราบเราไม่ต้องเปลี่ยน
How
คูคู
หูหู How How
เฮ้ยทำไมหมาไม่หือหัว
แต่ก่อนเป็นแมว
เอานึกว่าเป็นแมว
เดินเดินมาก็เลยเป็นหมาไปอยู่กับหมาแล้วตอนแล้วแล้วตอนนี้ก็กลายเป็นหมาแทน
มันเป็นอะไร
สอนปากหัวใจเลยอะ
ผมเป็นแฟนคุณไง หืม
โอ้เสือผู้หญิงทั้งนั้นเลยเนี่ยแถวเนี้ย
โอ้ย อะไรเนี่ยผมเหรอ เด็กหลง อ๋อครับ
เฮ้ยหลงไปไหนอ่ะ
หลงไปอยู่ในใจเธอไง
君の虜になってしまえばきっと
กินไม่เลิกเลยอ่ะ
นี่ก็นี่ก็จะสามสิบแล้วยังกินเด็กอยู่เลยเนี่ย
ประเทศไทยต้องชนะครับอย่าลืมกดป๊อปแคทจนถึงที่หนึ่งอีกรอบนึง
โอ้ยยอมแพ้ยอมแพ้
ยอมแพ้ซะเถอะ
ไม่เยอะ
หนักไหม
ไม่ เราไม่ยอมประเทศไทยเราจะต้องชนะ
เราเราเราเป็นได้แค่ที่สอง
พันกว่าล้านแล้ว
ประเทศไทยเราแพ้หลายรอบแล้ว ไม่ประเทศไทยเราไม่เคยชนะเราต้องชนะสักรอบในชีวิต เราต้องครองอันดับหนึ่งใครขายเฉาก๊วย
ชาวก้อย ชาวก้อย
ไม่เอาเฉาก๊วยเดี๋ยวนี้เขาต้องใช้
ผ่านมานะคะผม
ไม่เอาเฉาก๊วยเอาไว้นอกตัด
หวานน้อยนายมีเจ้าของยัง
ยังไม่มีครับ
ให้ผมเป็นเจ้าของได้ไหม